ย้อนฟังคำสัมภาษณ์ครูไพบูลย์แสงเดือนเปิดใจกับไบรท์ทูเดย์ก่อนกระต่ายพรรณนิภา ออกมาประกาศแยกทางรักแบบสายฟ้าแลบ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาแฟนคลับช็อกรับยามบ่าย เมื่อจู่ๆนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศแยกทางรักกับสามี ครูไพบูลย์แสงเดือนแบบสายฟ้าแลบ โดยมีข้อความว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่ายชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกัน เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด เราสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกันและได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว และต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปและขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ย้อนสัมภาษณ์เปิดใจครูไพบูลย์ก่อนกระต่ายประกาศเลิกฟ้าผ่า ซึ่งก่อนหน้านี้คู่ของกระต่ายครูไพบูลย์ถูกแฟนคลับจับตาว่าสะบั้นรักกันแล้ว หลังจากที่ทีเพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความทิ้งบอมไว้ว่า คู่นักร้องดังกับสามีที่เคยเป็นผู้ให้ความรู้มาก่อน เหมือนจะเตียงหักยังไงชอบกลลงแคปชั่นเศร้า หัวใจดำหัวใจพันแผลรูปคู่หวานหายหมดด้วย ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์โยงไปยังถึงคู่ของครูไพบูลย์กระต่ายกันสนั่นโซเชียล อีกทั้งยังจับตากันรัวๆหลังไม่เห็นรูปคู่สุดหวานลงบนโซเชียล ทีมข่าวไบรท์ทีวีหรือไบรท์ทูเดย์จึงได้มีการติดต่อสอบถามประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น โดยครูไพบูลย์ได้เผยเอาไว้ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม ยังไม่มีการเลิกและหย่าร้างกันอะไรกันครับ เรื่องภาพคู่คนเรารักกันอยู่ด้วยกัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีโมเมนต์ขนาดนั้นก็ได้ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เขาก็ต้องขายของผมก็ต้องมาทำงานพอดี ทำธุรกิจหลายอย่างด้วยครับ เขาดาวเรากินข้าวด้วยกันอยู่ที่บ้าน ยืนยันว่ายังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องที่ภรรยากระต่ายโพสต์เศร้าๆ เจ้าตัวได้บอกว่าบางทีมันเป็นเรื่องผัวเมียมีน้อยมีน้อยใจ หรือเรื่องทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องโพสต์ บางทีผมก็เป็นลงเศร้าๆ ซึ่งบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเลิก อาจจะเป็นเพราะเหนื่อย เราก็เป็นกันได้ทุกคน หรือบางทีเราฟังเพลงแล้วมันอิน เรื่องสตอรี่กับโพสต์ไม่น่าจะเกี่ยวกับชีวิต มันเป็นเรื่องของความสนใจเฉยๆครับ ส่วนเลิกราย่าร้างมันไม่มีนะครับ เพราะว่าเราจดทะเบียนสมรสกัน ถ้าเลิกราย่าร้างมันก็ต้องมีการจดทะเบียนหย่าเยอะแยะมากมายตอนนี้ความรักก็ปกติทั่วไป ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ช่วงจังหวะชีวิตไม่ได้เคลมว่าตัวเองจะมีความสุขหรือดี 100% มีสุขบ้างทุกข์บ้างเหนื่อยบ้างปะปนกันไปครับแต่ว่าทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ด้านกระต่ายเองก็เห็นข่าวแล้วด้วยเช่นเดียวกันยังไม่ได้คุยกันเพราะมันเป็นเรื่องปกติของโซเชียล